แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี
เอาละอย่างที่บอกร้านนี้พี่มาเพื่อให้กำลังใจน้องเลย
ค่ะ
ครับ
เออ
เพิ่งเปิดมาได้กี่เดือน
ที่เริ่มใหม่นี่ก็
นี่เริ่มใหม่สองเดือนค่ะ
สองเดือน
ล้มลุกคลุกคลานมาแล้วกี่ครั้ง
อุ้ยเยอะตั้งแต่ต้น <laughs> ตั้งแต่เริ่ม
ไม่ย้ายร้านแล้วนะ
ใหม่ค่ะ
อยู่ประจำเลยนะ
ไม่แล้วค่ะเหนื่อยแล้ว
ค่อยๆเริ่มจากเล็กๆค่อยๆเติบโตนะ
ใช่
แล้วเขาดีใจมากเลยรายการแฉโทรไปอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ครับดีใจมากๆเลยครับ
เพิ่งย้ายร้านใหม่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะเป็นหนูว่าเคยฝันว่าอยากออกรายการเนี่ยนานแล้ว
ไปบนที่ไหนมา
จริงเหรอ
ใช่
ไปบนที่ไหนอ่ะร้องไห้กันแล้วอย่าเพิ่งทำไม่ใช่รายการฝันที่เป็นจริงลูก
ร้องไห้เอง เราไม่มีรถเข็นให้ลูกไม่มีไม่มี
เดี๋ยวก่อนไปบนที่ไหนมา
อ่า
ไปบนที่ไหนเอา
ไปบนพระไอ้พระพิฆเนศล้างครับ
เอาเอา
ที่ร้าน
พระพิฆเนศล้าง
อ๋อว่าไง
อยู่ที่ไหนมันไม่ได้ร้านอยู่ไหน
ตะเคียนเตี้ย
งอ
อ่าใช่
หรอไปบนว่า
ไปบนว่าอะไร
บอกว่าขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังขอมีรายการดังๆติดต่อมา
นี่ไง
อืม
เหรอแล้วก็ทีมงาน
โอ้
แล้วแขกก็ติดต่อไปเลยเหรอ
ก็ติดต่อไป
ใช่ใช่
หรอ
โอ้โหยินดีด้วยขอให้ตั้งตัวได้จริงขอให้ใช้หนี้หมด
ค่ะ
เออ
นะภายในปี
นะ
ขอบคุณ
เนาะ
นี้นะเอามา
ครับขอบคุณ
เอาละ
พูดถึงอาหารดีกว่า
เมนู
ใช่ค่ะ
มีเมนูอะไรบ้าง
ของหนูหน่อยลูกความพิเศษของหนูอะไรบ้าง
อืมตะกี้ชิมนะก็ต้องบอกว่าแบบ รสชาติเขาแบบเข้มข้นแบบรสชาติ
เข้มข้น
ค่ะ
เมนูเหลาครับพี่
จัดถูกปากคนไทยคืออะไรเมนูเหลา
เมนูเหลา
เมนูเหลาคือ
ค่ะ
ไหนอันไหน
อะไรคะ
นี่ฮะอันนี้เหลาหมูสามชั้นเหลาเป็นเมนูที่ไม่ใส่เส้นมะละกอ
ไม่เสร็จใช่ค่ะ
อ๋อไม่มี
อ๋
อ๋อไม่มีเส้นมะละกอ
มะละกอ
อ
อ่าอันนี้หมูสามชั้นใส่ปลาร้า
ค่ะ
ใส่ปลาร้าครับ
อ่า
ค่ะ
อันนี้เหลารวมทะเลแซลมอน
อือ
ค่ะ
อือ
หือ
อันนี้เหลาปูไข่ดอง
หือ
อือหือ
ฮะ เหลาหอยนางรม
ครับ
กุ้งแช่น้ำปลากวน
อืม
อันนี้เหลาเหลารวมทะเลไทยครับไม่ล้า
กี่บาท
อันนี้ไม่ล้า
ใช่
อ่ะ
อันนี้กี่บาท
อันไหนฮะ
เอาอย่างนี้อ่ะอันนี้เท่าไหร่
เนี่ยอย่างเงี้ยเท่าไหร่จานใหญ่เงี้ย
สี่ร้อยยี่สิบครับ
โอ้ก็ไม่แพง
ไม่แพงนะ
มีปูม้า
ไม่แพง
มีปูม้ากุ้งสด
มีปลาแซลมอน
ครับ
นะฮะมีกุ้งนะครับมีหอยมี
มีหอย
โอ้
อะไรครบเลยนะครับผม
แล้วใส่เยอะด้วยนะ
ให้แน่นๆเลยสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ
เออค่ะ
มีอะไรอีกลูกอ่ะ
มีอะไรอ่ะปูอย่างนี้เท่าไหร่ปูดอง
อาปู
สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เฮ้ยโอเคนะไม่แพงนะ
สามร้อยห้าสิบ อืม
อ่าธรรมดาไม่มีไม่มีปลาร้าคืออะไร
ร้อยแปดสิบบาทครับ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบบาท
อันนี้ยำกุ้งทูโทน
บาท
ยำกุ้งทูโทน
ไม่ปลาร้า
กุ้งทูโทนไม่ปลาร้า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้
อันนี้เหลากุ้งสุกหอยนางรม
หอยนางรมค่ะ
อ่า
ค่ะ
อันนี้กุ้งกุ้งปู
อืม
อันนี้ยำใครฮะยำปูม้ากุ้งสด
อ่า
ยำปู
ค่ะ
แล้วก็หมูกรอบทอดเขาทอดได้อร่อยมากเลยนะมัน
ม้ากุ้งสด
ใช่ค่ะ
กรอบแล้วเนื้อหมูกรอบมัน
อืม แล้วชิ้นใหญ่เนาะ
รสชิ้นใหญ่แล้วนุ่มแล้ว
ชิ้นใหญ่เลย
ค่ะ
พอกินกับน้ำปลาร้านี่มันให้น้ำลายสอเลย
ค่ะ
อ่ามีตำไทยก็มีนะ
อ่า
ตำ
ตำไทยก็มี
ค่ะตำไทย
ไทยกุ้ง
จาน
กุ้ง
สุก
เท่าไหร่
สุก
อ่า
ตำไทยกุ้งสุกร้อยยี่สิบบาทครับ
ร้อยยี่สิบบาท
เออเขาให้เยอะนะแล้วนั้นล่ะ
อืมให้เยอะ
แล้วก็
ตำหอยนางรมฮะร้อย
หอย
ใช่ค่ะ
ยี่สิบ
นางรมนู่นล่ะ
ตำขนมจีนตีนไก่จ้ะ
ขนมจีนตีนไก่
อืมแล้วใจไก่
แล้วก็เหลาตีนไก่
เหลาตีนไก่
ค่ะ
เหลาหอยแครงเหลาแซลมอนเหลาหมึกสายครับ
เหลาหอยค่ะ โอ้โ
อื
นี่ไงก็เน้น
ม
หเมนูเยอะ
เน้นเมนูเหลา
เยอะมากเลย
ใช่ครับเมนูเหลา
ค่ะแล้วก็เน้นแบบว่าอาหารที่แบบ
เราจะ
ทะเล
ตัวทะเลแบบจัดเต็ม
ใช่ค่ะทะเลใช่ค่ะ
สดๆฮะ
นะ
อ่าซึ่งน้องแพรวเป็นคนตำเองทั้งหมด
ใช่
อันนี้ความจำเอง
เลย สูตรน้องเลยทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับสูตรของเราเองหมดเลย
ค่ะ
ใครไปพัทยาอยาก
แล้ว
อืม
กินกันเขาต้องยอมรับว่าที่ร้านนี้ไม่ว่าจะเป็นปลาอะไรมันนัวไปหมดเลย
อืมใช่
ถูกนัวจริงนัวแน่นมากอร่อย
เนาะ ตื่นเต้นพอแล้วเนาะฝากร้านหน่อยลูก
ฝากร้านหน่อยลูก
ค่ะ
ฝากร้านด้วยนะครับร้านตำเหลาน้องแพรวตั้งอยู่ในตลาดใหญ่มากมาร์เก็ตนะฮะจอมเทียน
ค่ะ
อ่าเปิดสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคืนนะครับจะมีเมนูทุกเมนูเลยมีตำมียำมีเหลามีลาบมีทอดมีเมนูดอง
ครับ มีโต๊ะให้
ค่ะ
มีมีหมูสะเต๊ะ
นั่งกินนะแต่เป็นโต๊ะรวมๆกันถูกไหม
ใช่ครับมันมีโต๊ะให้นั่งทานแต่ว่าอาจจะ
อ่า ครับผม
ลูกค้ามาตอนกลางวันอาจจะร้อนหน่อยนะคะ เพราะเราไม่มีร่มแต่แต่ว่าเดี๋ยวเราซื้อร่มกลางให้นะ
อืมอืม
จะซื้อนะแต่ต้องมากินก่อน
อ่า
การนี่เลย
จะได้มีเงินไปซื้อร่มมากางให้
เดี๋ยวให้น้องแพรวเราเรายำไว้แล้วเธอก็ไปกางร่ม
ใช่ครับใช่อาจจะลำบากหน่อย
ให้แขก
นะ
เออ
พรุ่งนี้เปิดไหมพรุ่ง
เปิดจ้ะ
เปิดค่ะ
นี้วันเด็กคนไปเที่ยวพัทยาเยอะนะเปิด
เปิดนะ วัน
ค่ะ
ใช่ไหม
เสาร์ด้วย
เปิดค่ะ
มี Facebook อะไรไหม
มีฮะเพจตำเหลาน้องแพรวจ้ะ
ครับผมเบอร์โทรนี่โทรไปจองโทรไปสั่งได้เดลิเวอ
ค่ะ
จ้ะ
รี่ได้ไหมในพัทยา
ได้จ้ะ
ได้ค่ะ
มีทุกช่องทางใช่ไหม
มีทุกช่องทางจ้ะ
ค่ะ
อ่า search คำว่าตำเหลาน้องแพรวนี่แหละอุดหนุน
ค่ะ
นะ
น้องเขาหน่อยนะครับอร่อยจริงอร่อยจริง
ขอให้ขายดีๆ
เฮ้ยขอบคุณ
ขอให้
อืม
ขอให้
ขายดี
ครับ
ขายดีๆหมดหนี้ไวๆนะคะ
ครับขอให้ขายดีๆหมดหนี้ปีนี้เลยนะ
ค่ะ
ครับ
โอเค
ขอหมดหนี้หมด
สาธุ
ค่ะ
สินนะ
ขอบคุณครับ
โอเคใครสนใจก็ไปที่ Facebook ตำเหลาน้องแพรวนะฮะหรือโทรไปจองก่อนเมนูศูนย์
ครับผม
เก้า สี่ เก้า แปด หก สอง หก สองหก
ครับ
รวยๆนะครั้งหน้ามาเที่ยวรายการมาทำใหม่นะนะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะ
เดี๋ยวพอเป็นร้านใหญ่แล้วมาเที่ยวใหม่นะ
นะ
ขอบคุณครับ
โอเคนะ
โอเคแต่ร้านยำมาออกรายการนี้รวย
ใช่จริง
ครับ
จริงฉันเห็นหลายคนแล้ว
แต่รสรสชาติเขาดีจริงๆไม่ได้ว่าเพราะอะไรนะแต่รสชาติเขาอร่อยจริงๆถูกปากคนไทยแน่นอนครับผม
อร่อยอร่อย ค่ะ
ครับเอาละฮะพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์กลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์นะครับวันนี้มาไปกันก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้